เขานะด้วย
ท่านประธานท่านประธานได้กินหยังบ่ได้กินไปท่านประธานบอกนั่นท่านกินเนาะอันบักลาท่านประธานมันท่านได้กิน
จะทำงานเดี๋ยวมันร้อง พอของเรานะ
ป้าหายไว้เนี่ยเจะของเงื่อนน่ะน่ะ เบียร์อยู่ในตู้เย็น เอาซื้อเบียร์มาพร้อม
ฮะ
โอ้ยดับนี่ไปเบียนรถมาว่ามีเงินกับพูดแล้วบะขี่เมาออกไหมนั่นไม่ขี่เมาออกนะมึงเริ่มคนขี่ตม
เจ้าของบ้านของเรานะคะ วิ่งหาให้แม้กระทั่งจานแม้กระทั่งช้อน
โอเค เฮ้ย
เอาหยังอีกอยู่บ่ถามมึงล่ะ
วิ่งหาให้ทุกอย่าง
นอนถามซิว่าเอาอะไรอีกไหมสัน
เอาอะไรอีกครับ
เอาอะไรอีกครับ
เด็กเสิร์ฟที่ดีเอาไอ้ติ๊บไอ้ติ๊บเอาพี่ไอ้ติ๊บ
เนี้ยงเนี้ยงเนี้ยง
เอาพี่ไอ้ติ๊บ
มามานี่ มานี่
ขอบคุณครับ
พี่พูดเล่นนี่เอาคืนเด้อ
พี่วันนี้ผมวิ่งงานได้เงินสดนะ
อันนี้เราจะกินกุ้งสดๆนะคะ
ฮะ
วันนี้ผมวิ่งงานได้เงินสด
ได้เงินสดเหรอ
เดี๋ยวผมจะมาวิ่งทุกวันเลย
งั้นพี่ขอ ขอเงินสดหน่อยจ้ะ
เบิกเบิกเบิกลุงหน้าใช่ไหม
เบิกก่อนจี
โอ้เจรับเลยเจนี่เออเอาเบิดเลย
นู่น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 เอาข้างหลัง
เจเอ้ยเจ
เขาก็มีตากล้องเหมือนกัน ตากล้องเขาน่ารักเลย
ใคร
เอา
มา
เป็นไปไม่ได้
มีใครเอาค่าจ้างมาก่อน
อันนี้
เอาค่าจ้างมาด้วย
ดูข้าวฟ่างก่อนเหรอดูข้าวฟ่าง
เออถ่ายไม่เคยจะสวยไม่ค่อยไฟ
เอา เอาใส่ใส่นี่อะไร
เออสวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
โอ้โห มีแฟลชด้วย
นี่นะคะมีแฟลชด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราปิดแฟลชก่อน
ไม่ มันเปิดอัตโนมัติของมัน มันมืด
ไม่
มันไม่มีอัตโนมัติหรอก
เอา
มันปิดได้อีหอย
ดู iPhone นะ iPhone นี่ก็ iPhone อันนี้
อันนี้เราเราจะแกะ
อันนี้ไออะไร
Android ไอของคนอื่นค่ะ ไม่ใช่ไอของเราเอาแล้วก็มีกากล้องนี่เบิ่งกล้องบอกเหมือนกันเป๊ะเลยสามเครื่องเอา
แซ่บ
อันไหน
นี่ไงกล้องเนี่ยเหมือนกันสามเครื่องเลย
อ๋อ
ว่าแต่สีไอ้นุ่นสดเลย
แซ่บ แซ่บ
อีดีเลยในของตัวเองหันมาดิ
อะไรพูดไปคำเดียวอ่ะแซ่บแซ่บ
เออเหมือนกันนั่นแหละ
เราก็จะเก็บไว้เยอะๆ แล้วเราก็จะเอาไปต้มทีเดียวนะ
แบบไอเนี้ย
เราก็รอให้มันแกะกุ้งเสร็จนะคะ เราก็เอาของที่มันแกะแล้วเราก็เอา
มืดแค่ไหนก็ถ่ายตอนกลางคืนได้อะ
แล้วก็กินเลย
ของมันมากินนะคะ
ฮะวิอันนี้มันไข่อะเสียดายอะถ้าเกะทิ้งมันก็เราไม่ได้แป้ง
ต้มไงเนี้ยต้ม ต้ม
อืมต้มอ่ะ
ต้มแล้วก็ต้องรอให้มันเย็นแล้วค่อยเกะ
เอา หนูยากอีหลีต้องกิน
อีหอย
อืมอ้นกินหัวหรือเขากินตัว
นั่งนั่งนั่ง
รัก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 แฟนมาก ให้แฟนกินหัวนะคะ
เขาจะกินเนื้อ
มือกี่ใจกี่ใจตะถอยตะพู
ดูนะคะคนนั่งรอกิน
สมัคร
ดูนะครับนี่
ดูคนนั่งรอกิน
เดี๋ยวก็หน้าคว่ำว่ะ
ข้าวฟ่างร้องไห้ตั้งแต่อยู่บ้าน ไปถึงร้านสมนึก
เออ มันเป็นไรร้องไห้
มันแงะเงาะ
มันไม่ตรงใช่ไหม
อืมมันแงะเงาะ
เจ็บ
จะรอบแม่บักลาโอ้จะได้ยับเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้
หยาดหลุดปู หยาดหลุดปูนะคะ
เอ้า
มามา
เห็นเห็น
ไม่เอา
นี่
นี่นะคะ
จ้าจานจานถ่าย
กุ้งเน้นๆแบบ
แล้วแม่สิยับ
เดี๋ยวจะถ่าย TikTok เลย
สีสดมาก
อ่า
กินแบบบีบๆ
ฮะ
อามาสิตลอบเอง
ต้มให้มันสุกนะ
อันนี้เขาจะกินซาซิมิ
อืมเห็นบ่ล่ะ
เฮ้ย ประหยัด
หยาดอุปูนะคะ มือนี่
พี่ซื้อสั่งอันนั้นมาลูกจริงๆน้อง
อือ
สุกแล้ว
ดู
โอ้เร็วพูด ดูดูนะคะสาวนุ่นกิน
ดูนะคะดูดู ดูมันทำ
โอ
อื้อ
ย
อาบ
พอแต่ว่าพยาลุตูดเลยนะ
พยายังไม่ทันตายอ่ะ
เออโอ้บอกกูอยากเลยเว้ย
เอาอันนี้นานๆก็ได้
เนียง
เอาให้มัน เอาให้มันส้มเลยอ่ะ
นี่ไงก็ส้มอยู่
เฮ้ยแตกนะ
แต่เออแบบนี้แต่จะให้น้องเล่นเลยนี่เรา
นี
เอา
จะย่างให้ลูกเรา
่
ไอติม
ก่อนนะคะ
อ้วน
เนี่ยอะไรอันเนี้ย
เอาอ่า
แต่อัน
อ้วนกินไหม
ไม่อือกินได้ไงวะเรียนก็เรียนนะ
จ้า เนาะมันขาวเนาะ
นนว่าอือกินได้ไงวะวันซัน
อืม
ดูหน้าตา
เอ๊ะ
ดูหน้าตาคนกินกับหน้าตาคนถ่าย
ห้ามข้ามนะ ห้ามข้ามนะ
เนี่ยถ้าส้มๆมันอร่อย
กินเป็นมันเหม็น
อืม
คนอะไรกินกุ้งสุกไม่เป็น
มันเหม็นดิ
พี่ว่ามันข้าวข้าวเบียวเบิด
แถวนี้ครับ
ดูชุดสาวนนท์น้ำซิ่งซื้อให้ลูกก่อย
ไปไกล
นะฮะ บูยิ่งมากเลย แต่ละสุดนี่
มันแกะยากอ่ะ
แม่บอก เองอย่าเป็นทอมนะ mess up แม่ว่า
เออ
มันไม่เป็นหรอกดูมันกระเดะขนาดนี้ดิ
อย่าว่าแต่แม่เลยพ่ออะ
ไม่เครือญาติพี่อ่ะ
ไม่อย่าว่ามันกระเดะเขาเรียกว่า
มีทอม
inner มันแรง
เอากูเบื่ออีนี่ได้คือเฮ็ดคือเนาะ
เออทำไมแสดงหนังแสดงละคร
เออเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมเลยอะนี่
สงสัยดูละครบ่อย
เออ เขามีอะไรจะบอก
เพราะว่าอะไร
เขามีอะไรจะเล่าให้ฟังเด้อ
เออเล่ามา
ตอนหนึ่งใส่กุ้งก่อน
โอ้ยอีนี่กูจะสิบในวิแล้วสิบนาแล้ว
เออ ก็ปิดที่ให้ข้าว
อืม
โอ้ยเร็วเร็ว
เร็วกูรอฟัง อย่าอย่า
แป๊บนึงใส่กุ้งก่อน
เอออู้
มีตะเกียบก็
อู้
มีในตะเกียบ
ไม่บอก
อู้มันดิน
ตัว
เอามา
อู้มันดิน
เอามา
เนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยน่ะ
เนี่ยจะเอาเนี่ย เอ็งไปเอาอันใหม่
เอาตะเกียบให้หน่อย
เอาฟาดเอาเกิดมาลูกมา
ร้อนเด้อร้อน
ร้อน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 นะคะถ่ายไปเลย
เป่าก่อนนะ
เอาให้เด็กๆก่อนนะคะ
ดูครับ
ลูกเจ้าล่ะ
ดูโยเกิร์ตกินอร่อยไหมไหนลองชิมดูสินี่
จะเอาใส่มันนั่นแหละ
ใช้จานลูกเจ้า
นี่
มาแกะเฮ็ดให้มันจินหน่อยๆนะหนูไปเอากับแม่ยังไป
นี่กันเนี่ย เป่าก่อนนะ
มาเนียงเนียงมากับแม่
เอากับแม่
ร้อนร้อน
ไหม
ถ่ายไปเลย เขากินเอง
เล่าอะไรไหนเล่ามา
ฮะ
เรามาอย่ามัวทำให้
สงสัยเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว
โอ้จักต้มแนวใดต้มมาพอหานาทีพุ่นน่ะเอาออก มันดิ่นบ่ทันตายอยู่
เออ
นั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังอร่อยไอเนี่ยกินได้อยู่
โอ้
เออ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย เขากินเองไม่ต้องกิน
เขารู้อยู่เขาเขากินอยู่ เขาร้อนมันสุกเงียนไหมนี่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 
อ้วนกินไหม
เล่ามา
ฮะ
เล่ามา
หลอกเฉยๆ ให้หลอกให้ฟัง เดี๋ยวจะนั่งกินคนเดียว
เอา
อ่าอ่าอ่า
โอเคครับ
อันเนี้ยพี่ก็มีอะไร
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ห้านาทีพอนะครับ
โอ้เพราะว่ากูกับหิวคือกันนนว่า
เออ
อืม
จะไม่ให้การถือแต่โทรศัพท์เฮ้ยเนาะ
อืมนั่นแหละ
มาน่ะ
ไม่ กินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป้อน
เออกินก่อนเดี๋ยวป้อน อิ่มก่อนเดี๋ยวป้อน
อิ่มก่อน
โอน
ครับ
อ้าปาก
นี่พี่เราให้กินอันนี้อ่ะ
กินผักมั่ง เออ
เออ นี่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 
ไม่ไม่ เขาเขาไม่กินอันนั้นเขากินผักบุ้งเขากินผักบุ้ง
ไหน ผักบุ้ง
ไม่เขาอะไม่กินผักบุ้ง
เอานี่
เออ ไม่เคยรู้ใจหรอก
อ่ะเอากินกิน
เกิดเอาขาตั้งกล้องให้หน่อยเดี๋ยว เอาค่ะแล้วกล้องอุตส่าห์วางไว้
ไม่ต้องเป่ามันเย็นแล้วอะสัตว์
นี่อยู่บนเตียงอ่ะ
เย็นแล้ว
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ทุ่มหนึ่งแล้วนะจะมาให้เย็น
อืม
เกิด
ได้ยังไง
มืดแล้ว เอาอ่า
เอ้ยผักกระหล่ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่
หวาน
อืมหวานฉ่ำ
ย
อื้อเหนียวมากเลยพี่
คลิปนี้ก็อย่าลืมแปดนาทีกับพ่อเน้องพี่น้องนอกข่อยกันหิวคือกระละละน้ำหนัก
ถึงเชื่อยายของเรา
นี่ตัดก่อน ไหน เดี๋ยวเอา
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสองสาวโบสายลุย อย่าลืมกด subscribe ซับซับเข้าไปให้มันพ่อมือ
สับแล้วสับอีกนะคะทุก
เอา
ให้มันพ่อมือนะพี่น้องนะ
คน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา
เกิดแปลค่ะท่านก็ไม่มาไปที่บ้าน
ค่ะตักเราอีกแล้ว
เออ นั่นแหละ
หมุนไว้
เอามาแม่ทำให้มา
จับไว้
เนี่ยสุกแล้ว
เอาแม่แม่มาทำให้ แม่แกะกุ้งให้
ไลฟ์สด
ลืนเตะลืนเตะ
ไม่ไอ
อุ้ยไม่ไหลเจอพวกดราม่าไม่ได้หรอก
แล้วมาอะไรพี่
โอ้เยอะแยะ
ผมด่ากลับเลยตัว
แมนพี่ไปอ่านด้วย
เออ อย่า อย่าได้เคมันนะคะ
ดูนะคะ
อย่า
โอ้ ไฟตก
โอ้ ตกใจมืด
ดีนะไปโดนหัว
นี่
นะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่นันแม่ไอติมด้วยนะคะทุกคน
เอาใหม่ เอาเล่นใหม่เมื่อกี้
บ๊ายบายค่ะ
เล่นใหม่.